เดี๋ยววันนี้เราเอาหมอมาสองหมอเลยว่าหมอหนึ่งเนี่ยหมอแมนแมนแมนอย่างนะฮะแน่นอนว่าเรารู้จักเขาในฐานะที่เป็นคนออกแบบตัวเลขอันดับหนึ่งของประเทศไทยขนาดนี้แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยหมออลัยอะทำไมไม่มาเป็นดาราคุณหมอทาราเรืองวีระยุทธ์ครับแพทย์เวชปฏิบัติท,ทั่วไปสวัสดีฮะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอดีตดาราไปซะและ้วใช้คำว่าอดีตครับตอนนี้ก็ยังเล่นละครอยู่นะดํานี่คุณหมอ เป็นหมออยู่ที่ไหนอ่ะเป็นหมอ,อที่ โรงพยาบาลมัณนแพวครับพี่อยากจะเช็คสุขภาพภายในของพี่หน่อย <c oughs> เป็นยังไงเช็คชุดใหญ่เลยได้ไหมน้องแต่พี่เขา <c oughs> ห้ามเช็คส่วนตัว <c oughs> นะคะอย่าตกใจอย่าตกใจน้องเขาตกอกตกใจเดี๋ยวถามเรื่องสารเรื่องตัวเลขก่อนดีกว่า <c oughs> ตอนนี้เห็นบอกว่าอุ้ยฮิตกระจายกระจายไปเยอะมากเลยถูก <c oughs> ไหมคะก็หลายหลายคนสนใจครับเรื่องตัวเลขครับโดยเฉพาะเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ครับแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ใหม่ก็คือเรื่องของเวลาครับคนก็แบบมาสนใจสอบถามกันเยอะเรื่องของเวลาครับก็เหมือนเชื่อใช่างเช่นเวลาในการโพสไอจีขายของเนี่ย จะโพสกี่โมงจริงเหรอไปถึงขนาดนั้นเวลาในการเดินไปง้อแฟนกี่โมงโดยใช้เวลาโ <O oy. S 1> <ข>อพัฒนา<ส><ญ>นไปถึงนั้นละโอ้ oh, ครับผม เดี๋ยวนี้อ๋อคุณเอาเดี๋ยวจะมีโอกาสให้คุณมาพูดถึงเรื่องเวลาได้ครับเต็มๆในรายการของเราเนี่ยแหละแต่ว่าด้วยแต่คือเรื่องอ่ะโอเคเรื่องเลขกาสสานเนี่ยคือหมอแม่เนี่ยต้องถามแต่ว่าพูดถึงสุขภาพเองก็บอกว่าเลขก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะจริงๆครเรื่องสุขภาพเนี่ยเราต้องช่วยตัวเองนะครับนะครับเพราะว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆเรื่องของสุขภาพก็จะมีตัวเลขบางกลุ่มที่มาทาให้เราแบบว่าไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ด้วยครับจริงๆคุณหมอนี่ดีกว่าครับหมอ หมอในโอุ้ยตายดีหมอลดมากหมอทําอะไรได้บ้างฉีดโบท็อกได้ไหมหมอฉีดได้ครับฉีดโบท็อกเออหมอต้องมาฉีดโบท็อกให้กันหน่อยนะ <c oughs> ลดมากคุณหมอฉีดโบท็อกอยที่ไหนอยู่ท <c oughs> ี่กรีซซีเซอร์สปริงครับ <c oughs> นี่ไง <c oughs> ถามีิชิเคยมีคนไข้มาจีบบ้างไหมก็มีบ้างครับแล้วทำอย่างหมอมีแฟนอย่างทุกวันนี้ไม่มีครับหรอแล้วสเป็กหมอเป็นไงอ่ะเป็กหมอเป็นไงผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงครับผู้หญิงนะฮะยังไม่ชอบผู้ชายด้วยกันอยากจะทดลองหรืออะไรไหมเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนดีกว่าครับเอาอย่างนี้ หมอวันนี้คุณหมอมาพูดเรื่องเซลล์เรื่องอาหารของเซลล์ต้องถามคุณหมอคุณแมนเนี่ยเป็นโควิดึย่งที่ไม่นอนไม่ค่อยหลับใช่แล้วคุณมาใช้มีโอกาสใช้อาหเยถามคุณขาวคุณหมอที่อาหารของเซลล์อาหารของเซลล์เนี่ยมันคืออะไรอ่านของเซลล์นยครับมันจริงๆมันกว้างมากนะครับแต่ว่าอาหารของเซลล์เนี่ยโดยหลักการของมันเนี่ยคืออะไรก็ได้ครับจะเป็นทั้งวิตามิน โปรตีนกดอะมิโนหรือว่าสารอื่นๆที่มันทําให้เซลล์เนี่ยมีการพัฒนาตัวเองมีการซ่อมแซมตัวเองคับถ้าสมมติเราให้อาหารกับเซลล์เนี่ยร่างกายของเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างฮะก็ทาให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นทำให้เราดูเปล่งปลั่งตลอดเวลาทำให้เราดูกระตือรือร้นที่จะมีความคิดจะทํานู่นทํานี่เยอะแยะไปหมดแล้วคุณหมอแล้จากอาหารของเซลล์เราจะได้รับจากอาหารทั่วไปไม่พอหรอไม่พอใช่ไหมฮะถ้าเกิด จริงๆอาหารทั่วไปเนี่ยมันพอนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องกินในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องใช้เวลาในการเลือกสรรนิดนึงแต่ว่าเราก็อาจจะแบบไม่รู้ว่ามันอยู่ในไหนบ้างเพราะนั้นเนี่ยคือวันนี้ที่เชิญคุณหมอมาเนี่ยคุณหมอเขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารเซลล์ที่มาจากเยอรมนีเนี่ยคืออาหารเซลล์ตัวนี้เขามันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติสุดๆแล้วมันก็สามารถเอือให,ให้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 สิ่ง<ห>ที่าาเซลล์<อ>เราต้องการได้ครบหมดถูกต้องไหมฮะถูกต้องมันให้ได้ยังไงมันให้ได้ยังไงคือถามว่าให้ได้ยังไงเนี่ยมันก็จะมี อาหารมีอาหารเสริมของแต่ละหลายๆบริษัทเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าเท่าที่หมอได้ศึกษาบริษัทนี้มาเนี่ยคือเขาใช้เทคโนโลยีที่สามารถกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็สามารถดูดซึมได้ทันทีเลยก็จะอาจจะเห็นผลได้เร็วนี่ต้องถามคุณแอนว่าแต่ก่อนที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคือนอกจากนอนไม่หลับแล้วมีอะไรอีกอาจจะเป็นเพราะว่าเราทํางานเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของเวลานอนเนี่ยมันจะน้อยนะครับก็มีแบบมูแต่นั่งคิดตัวเลขกันนะบวกตัวเลขกันนะตรีมาแล้คนนอนสว่าง เขาบอกนอนไม่หลับจะซ้ำแปใช่ครับก็เลยแบบว่าเนี่ยรู้จักกับพี่เอครับพี่เอก็เลยแนะนําผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับให้ผมลองได้ทานดูพอทานแก้วแรกปั๊บเนี่ยตอนแรกผมตกใจมากทว่าพี่เอเลยพี่เอผมเป็นอะไรไม่รู้ทำไมกินแล้วตัวแดงตัวแดงเลยใช่ครับผมแต่พอสักระยะหนึ่งครับ ที่มันแดงเนี่ยมันก็หายไปแล้วก็แบบรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันเฟรชขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งก็เลยเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอาง่ายๆคือเมื่อก่อนเนี่ยคนเราเวลาที่ร่างกายไม่พร้อมปุ๊บเราจะซัดกาแฟพี่เป็นคนหนึ่งพี่เป็นคนหนึ่งที่พี่เอเด็กเขาส่งมาคือพี่จะต้องซัดกาแฟเวลาหลายแก้วจนวันนี้บอกเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ผิดนะกาแฟเนี่ยถ้าจะมันเป็นผลดีกับชีวิตเนี่ยมันได้แค่แก้วเดียวเท่านับน เขาก็เลยเปลี่ยนว่าอาหารเซลล์มันจะไปช่วยซ่อมแซมในส่วนที่เรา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 ไม่พร้อมเนี่ยคือพอเซลล์มันมีพลังงานมันมีอาหารที่ถูกต้องเขาก็จะมีความสดชื่นขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วอาการตัวแดงนี่หมายความว่าอย่างไรครับอาการตัวแดงเนี่ยมันเกิดจากวิตามินตัวหนึ่งที่อยู่ในที่อยู่ในอาหารเช่นนี้นะครับมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะไม่มีผลข้างเคียงครับมีแต่ผลดีครับแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่เราใช้ในการผลิตเนี่ยขึ้นมามันก็เห็นบอกว่าเป็นเป็นเทคโนโลยีจากเยอรมันเลยทำให้เกิดการดูดซึมทันทีเลยเพราะนั้นวิตามินตัวนนัคะรบ ทําให้เกิดการขยะของหลอดเลือดเลยรู้สึกว่าตัวแดงตัวอุ่นแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเวลาทํางานเนี่ยทำได้เต็มที่มากครับแล้วบางทีคิดอะไรนะมันสบายมากมันแบบโอ้เลือกตัวเลขสบายฟุดปาดเลยฟุดปาดมากครับอันนี้พูงจริงตัวอาหารเส้นนี้หลังจากที่กินปุ๊บสิ่งที่คุณเห็นเปลี่ยนแปลงปุ๊บเขาบอกมันจะไปปรับสมดุลในร่างกายของคุณด้วยครับผมใช่ครับมันปรับยังไงจ๊ะงอาจจะเป็นเรื่องของทําให้ผมรู้สึกว่า ผมอะอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอก็รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็รู้สึกว่าในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับก็ทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นผิวพันธุ์เป็นบางคนถามว่าเ้ยคุณทำไมแมนแบบว่าดูผิวดีขึ้นผมว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจจะช่วยได้นะเคราะคุณแมนกินแต่ตัวนี้ตัวเดียวอย่างเงี้ยเหรอคะแต่หนุ้ยเห็นเหมือนก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันมันมีสามกลวดนยังไงอะคะมีสามกวดยังไงบ้างนี่ค่ะมีหลายสีแตกต่างกันเลยอะค่ะหมายถึงคือเอาจริงๆแล้วตัวนี้ในแต่ะที่ตัวเองกินอยู่เนี่ยนะ เขาบอกว่าไอตัวสีขาวเห็นไหมฮะเนี่ยมีกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ถูกต้องนุ้ยเขาบอกคนเราทั้งหนึ่งแมนเคยอ้วนแต่ตอนนี้แมนมันผอมลงมาหน่อยลงมาแล้วครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันไปปรับสมดุลปุ๊บเขาบอกคนที่อ้วนเนี่ยคือคนที่นอนไม่เพียงพอหรือกอนนี้คนที่คนคนไทยเนี่ยกำลังเป็นกันอยู่คือนอนไม่เต็มอิ่มแล้วนี่ทุกวันนี้ฝรั่งฝรั่งนี่เขาเอาไปวัดระดับนะฮะระดับการนอนหลับเนี่ยถ้าคุณสามารถนอนหลับได้ระดับห้า ทุกอย่างจะเพอร์เฟกหมดร่างกายดีหมดแต่คนไทยเป็นไปไม่ได้ตัวนี้มันจะไปปรับน้องมันจะไปปรับให้เราเนี่ยหลับแล้วตื่นขึ้นมาสดชื่นขึ้นมันจะไปปรับไันนา้คือตงกินก่อนนอนถูกไหมมีทั้งตัวกินก่อนนอนแล้วก็มีกินระหว่างวันด้วยมันช่วยอะไรบ้างคุณหมอตรงนี้ทั้งหมดทั้งตัวกินก่อนนอนแล้วก็ตัวระหว่างวันช่วยเหมือนให้ร่างกายเราเนี่ยนำสารอาหารที่เราอาจจะมีอยู่แล้วได้จากอาหารด้วยได้จากตัวอาหารเสริมเองด้วยแต่มันใช้ได้ดีขึ้นนะครับแล้วทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นขึ้นค่ะพอเซลเราแข็งงงแรราาะทุกกอย่จลัับบมค เขาบอกสตรงนี้ถ้าสมมติเราสามารถบำรุงเซลล์ให้อยู่ได้อย่างนี้คําว่าแก่อย่ามามันจะไม่มีเลยมันจะน้อยมากเลยใช่ไหมได้ผลพลอยได้ไปด้วยเรื่องนั้นด้วยใช่มครับมันทําให้เซลล์เราดูสดชื่นตลอดเวลาไงครับได้เรื่องการดูดซึมเหรอฮะการดูดซึมเนื่อจากตรงนี้เขาบอกมันเป็นมันนเป็นพืชหมดเลยการดูดซึมของนี่ที่เท่าที่ผมได้ศึกษามานะครับก็คือมันเป็นการดูดซึมที่กินปุ๊บจะดูดซึมได้ทันทีเลยไงนำไปใช้ได้เลยใช้ได้เลยทันที คุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นการให้อาหารกับเซลล์มันอาจจะแตกต่างจากสิ่งอย่างอื่นบางทีเซลล์ของเราเนี่ยแหละมันเป็นตัวระบบทั้งหมดในร่างกายเราเป็นเซลล์หมดเราจะบำรุงเซลล์เรายังไงมากกว่าเมื่อไหร่จะมารายการนี้ก็อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่พิมพ์ดดามจะไปขอโปรดิวเซอร์นู่นนั่นนะครับเดี๋ยวจะต้องมาคุยกับคุณแมนอีกหน่อยครับผมคุณหมอมีงานทำหรือเปล่ามีนะคุณหมอ วันนี้คุณหมอมากมากเลยนะฮะหมอตกอใจพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยคุณหมอตาลาเรื่องวีรยุทธ์นะฮะนที่มาพูดกับเราจริงเรื่องเซลล์สําคัญมากๆตอนนี้เราไม่ใช่แค่ให้อาหารกับตัวเองแล้วต้องให้อาหารเซลล์แล้วนะคะขอบคุณครับคุณหมอคุณแมงครับโอกาสหน้าคุณแมนมาใหม่นะขอบคุณหม่ครับขอบคุณแมงครับเอาละครับ แน่นอนครับกลับมาพบก,กับบอกเก้าเราสิพรุ่งนี้บอกเก้าทั่วทิศสุจิราพาไปไหนปราจีนบุรีเ <ไป S 1> หรอบ้านดงบงังมีอะไรบ้าน,น,นดงบงังไม่ใช่ดงบังชิงกีนะคะบ้านดงบังที่ปราจีนบุรีค่ะเอาละครับพรุ่งนี้ติดตามกับบอกเก้าทั่วทิศกับบอกเก้าเราสิเพรวันจันทร์เรากลับมาเจอกานสดๆที่สตูดิโออย่างนี้วันนี้พวกเราลากัไปก่อนครับสวัสดีค่ะ